สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ วันนี้แอดมินจะมาทำนายพื้นดวงชะตาและนิสัยตามตำราพรหมชาติของชาวราศีธนู คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคม หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนู จะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้เลยครับ พื้นดวงคนที่เกิดราศีธนู หรือผู้ที่มีลัคนาเกิดอยู่ราศีธนู ลักษณะทั่วไปของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูจัดอยู่ในราศีต่ำ มีใบหน้ารูปไข่ หน้าผากกว้าง หรือหัวล้านก็มี ลำตัวกลม รูปร่างสูงยาว ปราดเปรียว พึ่งพา ผิวสองสี ชอบใช้มือประกอบการเจรจา หัวเราะเสียงดังไม่ปิดหมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างจริงใจ เพื่อนฝูงจึงให้ความสนิทสนมได้อย่างมั่นใจ ถึงแม้คุณไม่หล่อหรือไม่สวย แต่ก็มีเสน่ห์ที่สุดอย่างหาตัวจับยาก นิสัยใจคอของชาวราศีธนู ชอบอิสระเสรี โลดแล่นไปในที่ต่างๆ ดังนั้นใครมาชักชวนไปท่องเที่ยวจะยินดีมาก เป็นนักแสวงหาความรู้และชอบที่จะทำความเข้าใจกับปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่มีความคิดและประสบการณ์มาก เป็นคนจริงใจ ไว้ใจได้ ชาวราศีธนูถ้าคบใครก็จะคบอย่างลึกซึ้ง ใช้เวลาในการศึกษานิสัยใจคออยู่เป็นนาน จนกว่าเขาจะไว้เนื้อไว้ใจคุณ นอกจากนี้ชาวราศีธนู ยังเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี เป็นคนที่ชอบพบปะผู้คน ชอบความอิสระเสรี ชอบความท้าทาย นั่นแหละ ชาวราศีธนูละ ความรักของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเป็นคนโอบอ้องอารี และมีน้ำใจต่อเพื่อนและคนรอบข้าง ชาวราศีธนูเป็นคนที่ไม่ชอบทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และไม่ชอบรบกวนผู้อื่น ตรงกันข้าม เขามักจะชอบช่วยเหลือคนอื่นมากกว่า ชาวราศีธนูเป็นคนสนุกสนาน ร่าเริง เป็นคนที่น่าคบ ถ้าคุณอยากให้เขาดีกับคุณเช่นใด ก็จงทำดีกับเขาเช่นนั้น ความโรแมนติกแบบราศีธนู ในเรื่องของความรัก ความโรแมนติกของชาวราศีธนูจะเป็นไปแบบตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม เป็นไปตามธรรมชาติและขึ้นอยู่กับโอกาสความเหมาะสมของมัน ชาวราศีธนูเป็นคนที่อิสระเสรี เขาจะไม่พะเน้าพะนอคนรักของเขาตลอดทั้งวัน แต่จะปล่อยให้เป็นอิสระ ใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งก็ดูเป็นเรื่องที่ดี แต่บางครั้งอาจดูเหมือนเหินห่างกันเกินไป และเป็นสาเหตุของการนอกใจในที่สุด เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ชาวราศีธนู จึงมักจะกลายเป็นแค่เพื่อนสนิทที่ดีที่สุดแทนที่จะเป็นอะไรได้มากกว่านั้น เพศกับราศีธนู ชาวราศีธนูเป็นคนราตู มีความเร่าร้อนอยู่ในตัว ถ้าไม่พูดถึงเรื่องความรักที่ลึกซึ้งแล้ว ชาวราศีธนูเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศอยู่มากพอควร เขาไม่อายในเรื่องนี้ ถ้าจริงจังและมีเงื่อนไขมันมากนัก เขาพร้อมเสมอ ชาวราศีธนูชอบการพบปะสังสรรค์กับผู้คน เขาเป็นคนที่บริหารเสน่ห์ได้ดี และสำหรับคนรักของเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องเพศด้วย เพื่อที่ว่าทั้งเขาและคุณจะได้ไปด้วยกันได้ดี แล้วอะไรล่ะที่ชาวราศีธนูต้องการ ชาวราศีธนูต้องการเพื่อนที่รู้ใจ พร้อมที่จะไปกับเขาทุกสถานการณ์ และไม่ทำให้เขาหนักใจหรือมีเรื่องเดือดร้อนถึงตัวเขาสำหรับคนรักของชาวราศีธนู จะต้องเข้าใจและยอมรับในนิสัยที่รักอิสระเสรีของเขา ต้องไม่เป็นคนคิดมาก หรืออ่อนไหวกับอะไรง่าย ๆ เขามักจะชอบคนที่ซื่อสัตย์เปิดเผย หากคุณเป็นอย่างที่เขาต้องการ หรือมีนิสัยที่คล้ายกัน คุณก็จะเป็นทั้งเพื่อนและคนรักของเขาด้วยในเวลาเดียวกัน ความสัมพันธ์แบบชาวราศีธนู แม้ความรักจะเป็นสิ่งที่ดีและสวยหรูสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับชาวราศีธนูแล้ว ความรักเป็นสิ่งที่ต้องคอยระวังให้ดี ความรักคือสิ่งที่ลึกซึ้งและยากจะเข้าใจ เพราะชาวราศีธนูไม่ใช่คนหวานแหววอะไรมากมายกับเรื่องความรัก เขามองว่าความรักก็เป็นเพียงเรื่องของอารมณ์ ในที่สุดก็พันเรื่องบนเตียง ดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยคบหากับใครบ่อยนัก เพราะเขาเบื่อและไม่ค่อยชอบการเกี้ยวพาราสีมากนัก ความรักของชาวราศีธนูจึงควรจะเริ่มต้นด้วยมิตรภาพระหว่างเพื่อนก่อน แล้วจึงค่อยๆเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆ อันเป็นพื้นฐานของรักที่ดีต่อไป โรคภัยไข้เจ็บของชาวราศีธนู ควรระวังโรคภัยไข้เจ็บบริเวณท่อนขาทั้งหมด ปวดเอว ปวดกระดูก อัมพาต โรคหืด โรคปอด หลอดลมอักเสบ ภูมิแพ้ สีที่ถูกโฉลกอัญมณีและอาชีพ สีที่ถูกโฉลกคือสีม่วง สีเขียว สีเหลือง รถยนต์ควรใช้สี สีฟ้า สีเทา สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว ไม่ควรใช้สี สีขาว ชมพู ดำ อัญมณีที่ถูกโฉลกคือ หินมูลนกกาวเวก มีสีฟ้าอมเขียว ช่วยป้องกันอันตราย รองลงมาก็บุษราคำมรกตและทับทิม อาชีพที่เหมาะสมคือ นักพูด ครู อาจารย์ สถาบันการศึกษาทุกประเภท นักคิดนักเขียน นักกฎหมาย ศาสนา หมอดู ธุรกิจต่างประเทศ ปศุสัตว์